สวัสดีครับ ต้อง บอกว่าขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่เม้นมา เมื่อวานนี้บอกว่าเสียงเบา ขอบคุณมาก วันหลังผมได้ปรับเสียงมากขึ้น แต่ผมจะปรับเสียงตัวเองมากขึ้น ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะมันดังพอไหม ก็คิดอย่างนั้นแหละ <laughs> โอ้โห การยิงที่มันมั่ง จะบอกใครวู้ วู้วู้ โอ้โห โย่ เป็น magazine เรายิง one two three four ปากปากปากเอี่ย เล่นแบบไม่มีสติ มาเล่นด้วยกันได้นะขอเล่นด้วยกันได้ โดยที่ ถ้าแรงคุณไม่พอ ผมจะทำให้แรงคุณเอ้ยจะบอกไงผมจะทำให้แรงผมลดต่ำลงได้ หรือว่าแรงผมไม่พอผมจะทำให้แรงผมต่ำยิ่งกว่าเดิม หรือว่าแรงคุณมากเกินไปผมก็จะทำให้แรงผมต่ำมากกว่าเดิม ตอนนี้คนดูคงแบบ เพื่อ ใครจะเล่นขึ้นได้ง่ายขนาดนั้นถามจริง เก่งเกินอย่างนั้นนะ เมื่อวานนี้ไม่มีอารมณ์ถ่ายไม่รู้ดิมันเล่นแล้วมันเครียดเครียดมัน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 แบบป๊อกป๊อก โอ้ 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 ติดเพื่อน ปากปากปาก ว้าว เพื่อน เพื่อนเก่งสุดยอด ว่าแล้วต้องอ้อมหลังมา จู วันนี้มีอารมณ์ไง กระปี้กระเป๋าไม่มีอะไรทำให้เครียดดึงดึงดึง วันไหนอารมณ์ดีพวกไงวันไหนอารมณ์ไม่ดีเล่นแล้วมันไม่สนุกอืม เดี๋ยวนี้ก็ต้องถ่ายไลฟ์คลิปอยู่ มันต้องถ่ายเกมอื่น ถ่ายแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวค่อยไปถ่ายอีกเกมนึง เพื่อนก็ตั้งหน่อยว้าโดนเพื่อนยิง อยากคุยกับเพื่อนเหลือเกินไอ ผมรู้ว่าทุกอย่างมันมี sniper ซ่อนตัวอยู่ แน่นอนมันต้องมีคน เอาดิ ออกมา ไม่มีใครชาร์จหน่อยเหรอ ชาร์จช่วยเพื่อนหน่อย <laughs> เพื่อนด่าตายเลยเอ้ยมึงไม่ยิงวะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว ตะกี้ไปกดอะไรอะ ตะกี้ไปกดอะไรอะ ชิบหายแล้วซื้อปืนเปลืองตังค์ปะเนี่ย เปี้ยงหัวแตก เพื่อนโดนไฟเผา ตึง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 โอ้เกือบหัวเพื่อน มีตัวนี้ตรงหนึ่งตรงนู้นล็อกแล้วสามตัว แน่นอน ล็อกได้ขนาดนี้ ถ้าไม่ออกทางฝั่งนู้นก็ออกทางฝั่งนี้ ถ้าเป็นผมผมจะล็อกมาทางฝั่งนี้ ถ้าทางให้ดีก็ให้มันเห็นเต็มจอ อีกตัวน่าจะ save ฮะใครเรียกวะอ๋อหมายถึงคนละ safe อะ save ปืนอ๋อ save ปืน เพื่อนโดนไปแล้วหนึ่ง เอ อะไรเนี่ย ไข่ของคุณได้ถูกสังหารเธอได้ถูกทับ <laughs> ลูก ลูกของฉัน จำได้เขาคือตัวสีส้มตั้งชื่อให้กาฟิล เพราะสีเหมือนกาฟิลฉันจะหาไก่ตัวนั้นได้จากที่ไหน ไก่แสนน่ารักของฉัน เฮ้ย ดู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  sniper rifle คนนี้ดวงไม่ขึ้น อันนี้ตัดเป็นสอง part นะ อันนี้ part แรก ลงตอนเช้า ไออุ่นว่าไงครับเดินมาแบบสายกลนิ่งๆนิ่งๆจะมาขึ้นนั่งบนตักอย่างเดียว จับตีหัวขัวเป็นหนูนา ตัวดำคือกันด้วย แต่นี่ดำกว่า เขาเรียกดำดีสีไม่ตกขาวสักปกคบไม่ได้ <laughs> นั่งบนตักไม่ได้ ขยันจะมาขึ้นนั่งบนตักเหลือเกิน เพื่อ เพื่ออะไร
Throwing a grenade. Smoke. Throwing fire. Flashbang.
เขาเปิดไมค์ด่ากันหรือไง ก็ไม่น่าใช่ นี่ทำไมเขายิงหัวกันล่ะ เกิดอะไรขึ้น เปลี่ยนตัวแล้วเป็นตัวสีขาว ทำไมอ่ะ เกมมันก็ไม่ได้ดูแย่นะ เกมเนี้ย ฝั่งนู้นเขาออกไปนะหนึ่งคน หรือโดนโหวตออก น่าจะโดนโหวตออกมากกว่า ถ้าไม่หยุดแบบนี้ ไม่เข้าใจ ตั้งแต่ไกลเราถูกสังหาร นอกนั้นก็ทำร้ายกัน ทำร้ายกัน ออกจากเกม เห็นไหม ผู้เล่น ออกจากเกมถูกโหวตออก ใช้คำว่าถูกโหวต แปลว่าเขาตัดสินใจเล่นกันแบบนี้เอง อ้าว ชิบหายแล้ว เสือสิงกระทิงแรด เสือสิงกระทิงแรด เอามาจากไหนวะเนี่ย สัปปะโลสัปปะโล จำบทสวดนี้ไม่ได้ไง จังหวะนี้ได้อยู่ ออกมาปุ๊บยิงปั๊บ ออกมาปุ๊บยิงปั๊บ ไม่ได้ล็อกหัวนะเขาล็อกไม่เป็น โอ้โห ถ้าถมกันขนาดนี้ยอมแพ้ไปเถอะ เฮ้ย อันนี้ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขอลองขึ้นดูหน่อย อู้ ขึ้นได้ เฮ้ย น่าสน น่าสนเนี่ยเนี่ย มันอยู่มุมนี้เลยนะเริ่มหันหลังอยู่อะไม่มีใครสังเกตเห็น เออ ไออุ่น มากวนตอนเวลาเล่นเนี่ย
It is going to explode.
เล่นเหลือแค่นี้ มุมนี้ลบได้ ไม่รู้จะแลกกับใคร มีใครให้แลกไหม
We must move.
ปืนกับผมนัดเดียวไม่ตายแต่เข้าหัวก็ นัดเดียว ซีมองเท่งเหมือนกัน One two three four five I love you six seven eight nine
I am throwing smoke. I am throwing a flashbang.
โอ้โหมันยิงเข้าหัว โอ้ไม่อยากเล่นเลยอะ
Molotov. Grenade!
เออ ขาดยิงหมดแม็กแทบจะไม่แห้ง ซัปเปอร์ ชัปเปอร์ชัปเปอร์ ปืนเรา ในความจริงคุณอยากเปลี่ยนสีแหละแต่ไม่มีตังค์ซื้อ ช่วงนี้เขาไม่ค่อยให้กล่องขี้งก ถ้าเขาไม่ขี้นกเอ้ย <laughs> ขี้งกเออ งอกองกอ่ะขี้งกอ่ะ ขี้งก โอเคนะขี้งก ขี้นกอะไรล่ะ เฮ้ยทำไมเพื่อนตัวเตี้ย มันเอาปืนข้าพเจ้าไปแล้ว
Let's go.
เราเล่นปืนนี่
Throw in a flashbang.
เจ้าชายา
Throwing fire. Grenade out.
คนเราไม่ได้เก่งเหมือนกันหมดนะเว้ย
I am throwing smoke. I am planting the bomb.
เนี่ยทำไมคนเราต้องเก็บประสบการณ์ โอ้อะไรเฉียวหัว ประสบการณ์ยิ่งเยอะ อะไรก็ยิ่งเล่นง่ายขึ้น
Come on, come on, let's go.
แค่เล่นทุกวันให้มันชินมือ ทำไมเหรอมันด่ากันหรือมันยิงเขา อ๋อทำไมมันยิงเขาอะ แปลกๆแล้วนะไอ้เนี่ย
I am throwing.
หรือบัตรหมางอะไรกัน โอ้ย คือ ด่าเขาแง่เลยนะ
I am throwing a flashbang. Fire.
เออ
Throwing a flashbang. Throwing smoke.
ทีมนี้บอกเลย ปกติเขาจะ ปกติที่ผมทำอ่ะ ผมจะตัดแค่แบบเอาเกมแค่ช่วงผมเล่นแค่หมดโจรที่เหลือแม่งก็ตัดจบไปเลยเว้ยจะไม่มี part สอง เพราะมันจะเกิดเรื่องแบบแนวแบบเพื่อนแบบบาดหมางแบบไม่เข้ากัน แบบยิงกันเอง อย่างที่เห็น
I am throwing a flashbang.
จะแค้นอะไรกันมา
Throwing fire.
แค้นหรือไปด่าอะไรเขาหรือว่าเก็บปืนแบบเออเพื่อนโยนปืนให้แล้วมันเก็บแล้วไม่ยอมให้อะอย่างนั้นเหรอ
Throwing smoke. I am setting the bomb. Grenade out!
หรืออียังไง
I am throwing smoke.
อยู่ทางนู้นโอ้เอาทำไม่ได้อะ เอ้ย สามลูกคืออะไรวะอ่านชยาไม่ทันเมื่อกี้ ทำไมเนาะทำไม ซื้อนี้จะบวกในการยิงแม่นอยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะเยอะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าซื้อปืนนี้กับ เอ เค เอ้ยกับ เอ เค จะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปืนนี้ ถ้าซื้อรวมกันก็คือแม่งจะแบบ โอ้สุดยอด
Flashbang!
ไก่สีดำไก่คู่ขุน
Smoke! Fire!
อู้โคตรแม่ง โอเคตอนนี้ขยับเท้าไม่ได้ หมาโคตรให้เกียรติ นอนเหยียบ นอนทับเท้าแปลว่าหมา ที่ไปดูมาเขาว่าหมาไม่เกียรติ
Let's go, my friends.
หรือหมาเหยียบเท้า
Throwing a flashbang.
อือหือแฟต
I am throwing a flashbang.
ไฟเยอร์
I am throwing a grenade.
เซโฮไฮเซพุส
Flashbang.
กูดบาย
Throwing smoke. Planting. I am throwing smoke.
เลือดเหลือหนึ่งทำได้ไงวะ
Molotov.
เราจะเล่นๆนะเราจะไม่จริงจังนะเราจะขึ้นมาบนนี้ เราจะโชว์ที่ซ่อนเราอะเหนือกว่าใครๆ
They can't stop the bomb now.
อ้า <laughs> เป็นไงเชื่อยังที่ซ่อนฉันเลิศเลยล่ะ <laughs> ระเบิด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 แฟตซื้อ
Move, my friends. Throw in a flashbang.
ซื้อ
Grenade!
เอาปาระเบิดผิด
Throw in a flashbang. Throw in a decoy. I am throwing a flashbang. Smoke. Throwing fire.
หัวแจก
Smoke. Fire. Planting.
เออเออหันไปไม่โดน เอาละถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ